สวัสดีจ้า ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่น มาติดตามผู้เฒ่าเพิ่น ติดไฟพลังงานแสงอาทิตย์ให้งัวเพิ่น นี่ <laughs> ใส่ เพิ่นใส่ในนี้ สิมีไฟขึ้นอยู่บ่ตอนแลง ทดลองเบิ่งค่ะท่านผู้ชม หนูปล่อยเชือกเพิ่นก็บ่ไปไสได้ ยังงงเจ้าของว่ายังมัดอยู่มั้ง ยังงงอยู่ ยังกินนมอยู่ค่ะนี่ <laughs> แม่เพียวละหัว เพิ่นกินนมแม่เพิ่น แม่เพิ่นก็เอาขาหลังดีด ยังกินนมอยู่ค่ะ อ๋อ ตอนหนูปล่อยลูกมันหั่น เฟืองยังเต็มอยู่เลย เบิ่งกินล่ะ กินเฟืองดีขนาดเลย จนหมดค่ะนี่ ใส่ไปในท่อปงล่อนึ่งนี่ แป๊บเดียวตะกี้แม่เพียวมาแก้เชือกเพิ่น เพิ่นเกี่ยวค่ะ ตัวน้อยเนี่ย นี่ค่ะเนี่ย คอกเพิ่นใหญ่นะคะ คอกเพิ่นนะคะ เก้าเสาเพิ่นค่ะเฮ็ดนี่ ปานเฮือนหลังนึ่งค่ะ เหลือแต่ฟากนั้นค่ะ ยังมุงบ่แล้ว เพิ่นเมื่อยแล้วเซา นี่นะคะ ติดนี่เลย แต่จริงเราต้องหย่อนมาแบบนี้เนาะ ให้มันถืกแสงตัวนี้ก่อน แต่จริง ทางพุ้นเจ้าใส่หม่องใด ข้างหลังบ่ แม่เพียวเดินไปดูก่อน ต้นกล้วยบางท่านก็ได้เอาออกแล้วค่ะเนี่ย เพราะมันติดคอก ข่าก็ออกแล้ว แต่ยังไม่ทันได้ปลูก ว่าสิปลูกตอนเย็นนี่กะ จักได้ถ้าเมื่อยกะเซา อาจสิเป็นมื้ออื่น จะปลูก เบิ่งหญ้าแพงโกล่าค่ะ วางอยู่ใสเกิดตัวนั้น ใส่ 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 โห สองตุ่มเลย ใส่สองตุ่มเลย ใส่ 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 มืดนิดนึงค่ะ แสงวัวนั้น ได้สองหลอดสองตุ่มเลยรอบนี้ แม่เพียวอยากมีเงินหลายๆ สิซื้องัวไว้หลายๆ ค่ะ เอามาสัก 20 ตัวนี่ ที่เฮาหลายเฮากว้าง แต่บ่มีเงินซื้องัว ทยอยซื้อทีละโคมทีละคู่แบบนี้ค่ะ สิซื้อหลายก็เฮาก็บ่มีเงิน จ่งไว้ใช้แน่ ถ้ามีเงินหลายๆ ก็ซื้อเอาลงมาเลยสัก 20 ตัว 20 ตัว ที่หั้นกว้าง กว้างจริงค่ะ ที่แม่เพียวนะ ที่เยอะ ใส่ คำคูณ ลิลลี่ หาน แม่เพียวเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆ เพิ่นเด้อนี่เด้อ คุ้นขนาดเลยนี่ คุ้นขนาดเลย เพิ่นมีน้องเพิ่นท้องแล้วนะคะนี่ บราหมันนะคะ บราหมันแดงนะคะนี่ เบิ่งกินก็ได้ กินอยู่ใต้เพิ่นเด้อ กินก็ได้ แพงขนาดนี้ แม่เพียวแพงขนาดนี้นี่ เลี้ยงแต่น้อยๆ พอ นี่ค่ะ ใส่แล้วสองหลอดนะคะ หลอดหนึ่งหันเสียบปลั๊ก หลอดหนึ่งหันพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ จะเป็นแนวใด ใส่คุณบีบี้ คุณบีบี้หันย่านนี่ ย่านงัวที่ซื้อใหม่นะคะ แล่นค่ะ ปกติหันนางบีบี้นี่แหละค่ะ เก่งค่ะ เพิ่นสิเก่งกำลาบได้หมด แต่รอบนี้นะกลัวค่ะ กลัวงัวตัวใหม่ค่ะ เห็นงัวตัวใหม่แล้วแล่นค่ะ เบิ่งดูคำคูณ เหยียบเสือกแล้วคำคูณเนี่ย โล โลคะ คุณโล ปล่อยไม่ได้ค่ะ กินไก่เขาค่ะ คุณโลนี่ คุณโลปล่อยไม่ได้ค่ะ กินไก่เขาค่ะ ต้องปล่อยตอน 5 โมงเย็นนะคะ แล้วก็ 3 ทุ่มก็มัดเพิ่นคือเก่าค่ะ เพิ่นกินไก่เขาค่ะ เผลอไม่ได้ค่ะ เอาไก่เป็นตัวมาเลย เหยียบเสือกค่ะ นี่นะคะ ได้พลังงานแสงอาทิตย์แล้ว เออ เราติดไว้อยู่นี่เนาะ นี่นะคะ นี่ตัวนั้นตัวรับแสงแดด เพิ่นติดไว้อยู่นี่ค่ะ เหยียบเห็นยังเสือกมันหัน เบิ่งหัน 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 ไปเหยียบหัน อ้าว เกี่ยวกันละบัดนี้ เหยียบเสือกแล้ว นางนี่ก็ดื้อขนาดได้ นางนี่ก็ได้ ใส่เบิ่งดู ไปออกเลย ตีนหันไปเหยียบเสือกมันเห็นยังหัน น้ำลายจนออกเลยหัน ถอยออกไหม ถอยไหม แม่เพรียวขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกยังไงว่ากันนะคะ ช่องแม่ทำค่ะ ขอบคุณค่ะ ย่างมาแล้ว